ค่ะต่อด้วยนะคะธงชาติธงตราสัญลักษณ์นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวธงตราสัญลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากทางเจ้าหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนะคะแต่อปทแต่ละแห่งรวมถึงอปพรนะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็น ธงห่วงนะคะธง8ห่วงในปีนี้ก็มี8อปทนะคะที่ได้ถือว่าเป็นท้องถิ่นนะคะที่ได้เข้าร่วมแล้วก็เป็นป้ายผ้านะคะในการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์อำเภอขุนยวมต่อด้วยขบวนแรกนะคะก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอขุนยวมนะคะในปีนี้ ค่ะชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วนะคะ ของที่ว่าการอำเภอขุนยวม ต่อมานะคะก็จะเป็นขบวนนักกีฬานะคะจากทางเทศบาลตำบลขุนยวมนะคะ วันนี้เทศบาลตำบลขุนยวมนำเจ้าหน้าที่มาร่วมทั้งหมดนะคะเกือบ100กว่าชีวิตนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นขบวน นักกีฬานะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองตอนนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่เงานะคะในปีนี้มาในชุดสีชมพูนะคะ เมืองตอนก็มาในเสื้อสีส้มนะคะ ค่ะขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กินะคะ แม่กิปีนี้เป็นสีฟ้า องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ยมน้อยนะคะ แม่ยมน้อยปีนี้เสื้อเป็นสีดำนะคะ แต่ข้างนอกเป็นเสื้อแขนยาวสีส้มสีส้มดำ ขบวนต่อมานะคะเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลขุนยวมนะคะ อันนี้จะออกเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ ปิดท้ายขบวนด้วยขบวนทางเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะคะ นั่นก็คือขบวนนักกีฬาจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อุคอค่ะ แม่อุคอปีนี้จะเป็นสีม่วงหรือเปล่านะคะสี ค่ะตอนนี้นะคะเรานำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามกันก่อนนะคะ ค่ะกราบเรียนเชิญท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ พักผ่อนกันก่อนนะคะ ตอนนี้เรานำขบวนนักกีฬานะคะ เข้าสู่สนามให้ครบทุกขบวนก่อนและ